ขอทำความเข้าใจอย่างนี้ เปิดเสียงเพลงนั้นขอให้ติด ขอ
ครับสวัสดีครับเทวาไพสื่อวัฒนธรรมภาคเหนือตอนบนวันนี้ก็ได้มาที่วัดพระธาตุจอมผ่อ วันนี้ก็มีการหล่อเทียนเข้าพรรษานะครับ ก็มีคณะศรัทธากันมากันเยอะกันหลายเลยนะครับ นะครับก็ทำกันทั่วประเทศแล้วนะครับแต่ว่าแล้วแต่ว่าจังหวัดไหนประเทศไหน <laughs> อำเภอไหน จะทำกันวันเวลาใดนะครับสำหรับ วัดพระธาตุจอมผ่อนะครับที่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายก็วันนี้ก็ได้จะเริ่มกันแห่เทียนเข้าพรรษาเลยนะครับผม
ศีล สองสมาธิ
ก็มีคณะศรัทธานะครับ แล้วก็พระสงฆ์ในคืนสีขาวก็ได้มาร่วมกันในวันนี้ มากันนัก นะครับ
ปัญญา
ครับตอนนี้ก็เราไปดูกิจกรรมทั้งในก็ เพิ่นได้ร่วมกัน อ่าหล่อเทียนนะครับ
ประดิษฐ์มา ศาสนา
เป็นองค์ที่ ในกับนี้เรียเรื่อยมา ประกาศ
ศาสนา ทรงพระชนแปดสิบพัน
พระม
หนึ่งเนี่ย เขาจะใช้สติปัญญาของเขาอย่างไร จะคำนวณให้มันถูกว่าหนึ่งก๊อกนี่เขาจะต้องรอให้มันได้เก้าเล่มนะ ตัดข้างเดียวนะ ตัดข้างเดียว คำนวณเอาว่าเขาจะต้องรอเล่มนี่มองอี รอแถมเล่มมองอันรอแถมเล่มมองอัน ถ้าไปถึงเล่มสุดท้าย มันเสี่ยงก็แล้วไปแสดงว่าปัญญาของเขา ยังไม่ถึงขั้นระดับ แต่ถ้ารอไปถึงเก้าเล่ม มันยังเหลืออยู่เททั้งหมด นั่นแสดงว่าเขาคำนวณได้ถูก เขามีปัญญา ครบไหม ศีลสมาธิปัญญา ถ้าบ่พร้อมทั้งสามอย่างนี้การหล่อเตียนวันนี้ของเรา
ครับในวันนี้ก็มีจิตศรัทธา
บกพร่อง
หลายๆจังหวัดนะครับก็ได้มาร่วมกัน
ต้องควบคุมให้ดี ไม่ใช่ว่า
หล่อเทียนเข้าพรรษา
ตักเล่มตักดอกหนึ่ง
ที่วัดพระธาตุจอมพอ
เออตักบวยหนึ่งเอาไปรอเห็นเล่มเดียวหมด ก็ได้เล่มเดียวอันนั้นนะแล้วก็ต้องเดินหน้านะห้ามถอยนะ เออเดินหน้าลูกเดียว พุทธศาสนาจะถอยบ่ได้ต้องเดินหน้าลูกเดียว <laughs> เข้าเข้าเข้ากันหมดเลยนะอ่าเพราะฉะนั้น ก็ขอฝากไว้ครับญาติโยมทั้งหลาย อันนี้ก่อนตอนหล่อเตียน แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อหล่อเตียนแล้วได้เวลาประมาณสิบเอ็ดโมง จากนั้น จะมีการเลี้ยงข้าวป่าอาหารโรงทาน ในระหว่างนั้นใครบ่ได้รอจะมารอตัวไปก็ได้ แต่ก็ต้อง ตามกฎระเบียบเดิม นะรอไปเรื่อยๆจนกว่า ฉันเพลเสร็จเรียบร้อยศรัทธาญาติโยมกินข้าวน้ำโภชนาอาหารอิ่ม
ครับนี่ก็คือ
หนำสำราญแล้วบอกจากนั้นเขามารวมตัวกันนี่แถมกรรม
อ่าพิมพ์นะพิมพ์ที่จะหล่อเทียน ในวันนี้เก้าเล่มนะครับผม
มาเนี่ยอย่าง เขาจะได้มาถวายเตียน เตียนที่เขารอนี่เขาไม่ได้เอาถวายในวันนี้ แต่ตุลุงอาตมาภาพ ได้เตรียมเตียนเล่มนี้เอาให้เปิ้นปิจาแล้วแล้วก็เปิ้นเป็นเจ้าภาพแล้วก็มี ที่ได้มาเป็นเจ้าภาพถวายเตียนเขาจะถวายเตียนเนี่ย
ครับนี่ก็คือที่ กำลังหลอมเทียนอยู่ที่จะมาหล่อในต้นนี้นะครับผม
เวลาบ่ายโมง นะ
นะ
เวลาบ่ายโมง เขาถวายเตียน
ในพิมพ์อิตานีนะครับ
ใครเป็นเจ้าภาพ
วันนี้ก็มีคณะศรัทธากันมากันนักกันหลายนะครับผม
ผู้ถวาย แต่ว่าต้องขออภัยเรื่องบางคนเป็นเจ้าภาพ ตามธนาคาร โอนมาพ่องเอาสตางค์ใส่ซองมาให้พ่องเอามาให้ตะเมินพ่องกำลังเอามาให้ตะกี้พ่อง เพราะฉะนั้นจะมาทั่วถึงกันเนอะ
ครับสวัสดีครับนายอำเภอครับ
เอ่อไอ้ที่ว่ามาทั่วถึงนี่คือ อาจจะห้องได้มาทั่วถึงมันควรจะเกินน่ะเตียนมีสิบสิบเจ็ดเล่ม แต่ว่าเจ้าภาพมันเกิน เป็นสาวป่ายพุ่นสามสิบพุ่น ก็เลยไหลสตางค์ส่วนนั้นไปเป็นโรงทานเนี่ย
ครับนี่ก็คือกระบวยนะครับ อาจจะตักเทียนนะครับ จะไปหล่อในในเบ้านี้นะครับผม
ไหลสตางค์ส่วนนั้น ไปเป็นอย่างอื่นเนี่ยบอกว่ากันเนาะ เข้าใจกันเนาะ อ่า อ่าอันนี้ก็หมายความว่า ผู้ให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังกันแล้วพอสมควรเนาะเอ่อเพื่อจะได้เพื่อ การหล่อเทียนในครั้งนี้ สมภาคสมภูมิสมเกียรติ อาตมาภาพตุลุงเป็นตัวแทนของพุทธบริษัทคลื่นสีขาวทั้งภายในและภายนอก ได้ไปเอาเตียนมา ได้ไปได้ไปเอาเตียนมาแล้วก็เอามาให้เปิ้นปูจา แล้วได้นิมนต์เจ้าตั้งแต่วัดโป่งเหนือไปถึงวัดขุนลาว มาเป็นผู้รับเตียนพรรษา ถ้าบ่อันเขารอแล้วเขาบ่ได้ตามตีนี่ ก็มันขาดขาดเกินเกินอย่างเหมือนกับกินข้าวบ่ได้กินน้ำเมื่อรอเตียนก็ควรจะได้ถวายเตียน ก็เลย
ครับนมัสการ ท่านประธานสงฆ์นะครับท่านพระครูนิมิตศีลสังวรนะครับท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าท่านพระครูปฏิภาณ นะครับธรรม ธรรมทินนะครับเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยจอมผ่อพระเถรานุเถระทุกรูปนะครับที่มาร่วมกิจกรรม หล่อเทียนพรรษาประจำปีหกเจ็ดนะครับที่วัดพระธาตุ ม่อน จอมผ่อนะครับอำเภอเวียงป่าเป้าโดยทีมงานของคลื่นสีขาวนะครับที่ท่าน พระครูได้ได้ได้พูดกับพวกเราไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเกียรติของ อำเภอเวียงป่าเป้านะครับ ที่ได้มีโอกาสต้อนรับเมื่อกี้ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับหลายๆท่าน ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับมาจาก
หลังจากที่ท่านนายอำเภอได้จุดเทียนจุดธูปปูจาพระแก้วเจ้าทั้งสามประการแล้วขอได้รับเกียรติจากผู้มีเกียรติแห่งจำนวนเก้าท่าน ได้จุดเทียนนวมหามงคลลุกได้เลยเนอ เพื่อจะได้จุดเทียนนวมหามงคล ปนานบุญนาคเอาเทียนชนวนไปขึ้นมา
ติสราเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิ
นานมาเลย
วะโตอะระหะโตสัมมา ทัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เชิญ
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมัง
อ่ะแถวที่สองแม่ลุกมา
นังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมัง
ศรัทธาเอากระเป๋ามาตัวเนอะกระเป๋าติ้วมาตัวเลย
นังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิต
ห้ามเอาอย่างไว้เก้าอี้ปิกมามันจะหาย เอากระเป๋ามาด้วย
ติยัมปิพุทธังสรณัง
สวดตัวเปิ้นที่นั่งนี่ก็สวดตัว
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยั มเปสังฆังสรณังคัจฉามิ
เอามาต้องสนใจใครนั่งสวดตัวครูบาอาจารย์
อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชา
เอากระเป๋าเอาซามาตัว
นาสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์
ฟังท่านพระครูปริยัติรัตนโชติท่านเนอเปิ้นจะบอกแถวใดเป็นแถวใด
พุทโธภะคะวะติส
ครูบาอาจารย์ชุดแรกนี้จะ
วากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก
สวดสิบห้านาทีนะครับ ชุดสองเก้ารูป เตรียมตัวนะครับ หลวงพ่อพระครูพิพิธสุตธรรม
นายิโกปัจจตังเวทิตัพโพ
รองเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้า ท่านพระครูบวรธรรมรามท่านพระครูปริยัติรัตนโชติ
วิญโยหิติ โตภะคะวะโตสาวก
ท่านพระครูโกศลชัยธรรม
สังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาว
พระครูสุเมธธรรมเสวี พระครูกัลยาณปราโมท
ก สังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโต
พระครูวรธรรมนาถ พระครูวิพัฒน์บุญยสาร
อิปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตต
เอ่อ
โรปุริส
ก็ขอ
ธรร มสา
อ่าเป็น
รถิ
ทางในเทศนี้ก่อนเนาะครับเนาะทางนอกเดี๋ยวก่อนเนาะ
โต
อ่าขอ
ภะคะ
เดี๋ยวจะกันครับ
ใจเย็นๆ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากา
ต้องไป แป่งคิวตั้งหลังคนตัว มันเป็นอย่างตึงแล้ววันนี้
สิโก
ตึงมีต่อวันพุธ
โอปะนะยิกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก นิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาว
เดี๋ยวเอาตังในเต็นท์ให้แล้วก่อนเนอะ
สะภะคะวะโตสาวก
ถ้าทา ไผ่ที่ยังไม่ได้ปูจา
สังโฆนะ โย
แผ่นเตียงกับปูจาที่โต๊ะกรรมการตั้งนอกปูจาแล้วก็
เอนะโยอัญญ ลิ นิโยอ
ถือแผ่นเตียงมา
นุตต รังปุญญ
มาถึงก็เอาแผ่นเตียง
โกโอปนะยิโกปัจจัตตังเว วินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
พุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวา
ครับก็ กำลังต่อแถวกันที่จะไปหล่อเทียน
อะระหังสัมมา
นะครับทั้งเก้าเล่ม
พุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโต
อยู่ด้านหน้านะครับผม
อ่าก็ต้องฟังใจเย็นๆเนอะ
โลกวิทู
ค่อยๆตั้งสติ
มาสารทิสัทธาเทว
ต้องฟังต้องหีบวางค่ำ
มนุสสานัง โทภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สวดไปตัว ที่ยืนอยู่ก็สวดไปตัว
ชาจรณะสัม
ครับนี่ก็คือบรรยากาศการมาหล่อเทียนเข้าพรรษาที่วัดม่อนจอมผ่อ อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย นะครับ วันนี้ก็มี คณะ พุทธศาสนิกชนทั่วประเทศนะครับ ก็มากันมากหน้าหลายตานะครับมีโรงทานหนักมากหลายนะครับผม
คณะกรรมการถ้าพร้อมแล้วก็ ยกมือถ้าบ่ยกมือก็แสดงว่าพร้อมเตื้อ เฮาซ้อมกันก่อน ไม่ใช่ซ้อมทุกเจ้านะ <laughs> ซ้อมสวดมนต์ อ่าซ้อมสวดมนต์กันภาคบ่าย ยังแน่นหนากันอยู่โอ้ศรัทธา ต้องขอขอบคุณอนุโมทนาเนี่ยตุเจ้าเบิ่นเตียวอย่างใดเป็นแถวอย่างใด เรียบร้อยอย่างใดเอาก็พอเพิ่นนี่ นิมนต์พระสงฆ์ต่อแถวหลวงพ่ออำเภอเลยนะครับ นิมนต์ตังบนเวทีสวดอิติปิโสนะครับณบัดนี้
อาศรัทธา นึกอย่างท่านอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเนอะนึกถึงพระโพธิพระบาทพระธาตุเจดีย์พุทธรูปกลางวิหารพวกเราทั้งหลาย สัพพันนรังสียานุภาเวนะเหมือนพระองค์แผ่รัศมีมายังพวกเราทั้งหลาย เขาได้หล่อเทียนถวาย พุทธรูปสื่อไปถึงพุทธองค์ขอพระองค์เป็นที่จังที่เปิ้งที่ระลึก นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
ขอไว้สานิมนต์
สัมพุท
พระเดชพระคุณเล่า
ธัสสะโต
หลวงพ่อท่านพระครูพิพิธสุขธรรม
อะระหะโต
รองเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าวัดเจดีย์ศรีมงคลบ้านร้อง
สัมมา สัมพุ ท ธั
ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทิน
สสะนะโม
ครับก็เป็นช่วงบ่ายนะครับ การหล่อเทียนในวันนี้ ก็มีพุทธศาสนิกชนนะ ทั่วทุกภาคนะครับหลาย จังหวัดหลายอำเภอนะครับ ก็มากันนะครับผมในที่
เราเรา อ่ะ
วัดพระธาตุจอมพอในแห่งนี้นะครับผม
ไฟฟ้าดับเนอะเดี๋ยวนี้ใช้เครื่องปั่น
นะครับ ก็ยาวยาวเหยียดไปถึงโน้นนะครับนั่นหลัง
ใช้เครื่องปั่นไฟ
มนุสสานังพุทโธภะคะวาติติปิโส
แถวครับ
ก๊อกจะไปยืนสูง
นะครับสำหรับ
จะ น้ำตาเตียนจะยศใส่หัว
รายการถอดหล่อเทียน ที่วัดพระธาตุจำพอในวันนี้ก็คงจะยุติไตอีนะครับสำหรับเทวาพระแอวสื่อวัฒนธรรมภาคเหนือตอนบนก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับจะเป็นที่ไหนเดี๋ยว สื่อวัฒนธรรมภาคเหนือจะไปถ่ายทำเอาบุญกุศลมาฝากทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีคร
ศรัทธาทั้งหลายเขาสวดพระธรรมจักรกันัละ
บ
เนอะเพราะว่าศรัทธาหลายสวดจบศรัทธากันยังมาเสียงเลย
ฟัง
ครับเทวาพระแอวสื่อวัฒนธรรมภาคเหนือตอนบน
ไปที่ไหนบ้านมันถึงอยู่หั่นเนาะ บัทัดฟัง
วันนี้ก็ได้มาร่วม่
ต อไปครับนิมนต์พระสงฆ์
หล่อเทียนเข้าพรรษาที่วัดพระธาตุจอมพอนะอำเภอเวียงป่าเป้า
ครับชุดแรกตะกี้ นะครับจะได้ขึ้นเจริญพุทธมนต์
จังหวัดเชียงรายนะครับก็ช่วงบ่ายวันนี้ก็ ร่วมพิธีกันแล้วนะใกล้จะจบพิธีกันแล้ว
บท อิติปิโสนะครับ
สำหรับ เทวาก็คงจะได้
ก็เอาเต้าที่มีนี่ถ้าครูบาอาจารย์ยังบ่ปิกเตื้อนะครับ
ร่วมบุญแค่นี้นะครับท่านผู้ชมท่านใดที่ได้รับชมก็ขอบุญกุศลส่วนนี้นะครับ
ขอนิมนต์ท่านพระครู
รับบุญกุศลไปด้วยกันนะครับในการหล่อเทียนเข้าพรรษา
สุเมธธรรมเสวี ท่านพระครูสถิตสารคุณท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโท
ในปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์